สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวันนี้เราจะไปกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเพลย์ออฟแล้วนะครับ เราจะได้ทีมที่เข้าไปเล่นในรอบ league phase ครบแล้วนะครับถ้าผ่านรอบนี้ไปนะครับเซลติกครับจะเปิดบ้านเจอกับไครัตอัลมาตี้นะครับพรุ่งนี้เตะกัน สองนาฬิกาครับเซลติกนี่อยู่อันดับที่สองในศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับเล่นมาสองเกมชนะทั้งสองเกมเลยนะครับแต่ว่าประตูได้เสียนี่ตามหลังฮาร์ดอยู่นะครับฮาร์ดนี่ชนะสองเกมเช่นกันมีหกคะแนนนะครับแล้วก็ได้สิทธิ์มาเล่นรอบนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นแชมป์ในซีซั่นที่แล้วของสกอตติชพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนไครัตอัลมาตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองของลีกคาซัคสถานนะครับมีสี่สิบสามแต้มจากยี่สิบเกมเท่ากับจ่าฝูงอัสตาน่าเลยนะครับแต่ลูกได้เสียแพ้นะครับสู้ไม่ได้นะครับผ่านมาแล้วสามรอบด้วยกันนะครับสำหรับไครัตอัลมาตี้นะครับก็ผ่านโอลิมปิจารุปยาน่ามา สามหนึ่ง นะครับผ่าน คู พี เอส มา สามสอง และรอบล่าสุดครับรอบที่สามนี่ผ่านสโลวานบาติสลาวามา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับแล้วก็เอาชนะจุดโทษมาได้ สี่ต่อสาม นะครับทั้งสองทีมยังไม่เคยพบกันมาก่อนในถ้วยไหนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมทางการหรือเกมอุ่นเครื่องนะครับเกมล่าสุดครับเซลติกเปิดบ้านถล่มฟอลเคิร์กมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับในฟุตบอลถ้วยนะครับส่วนไครัตนี่แพ้เยริเมมาหนึ่งต่อสองเกมลีกของคาซัคสถานเองนะครับน่าจะเก็บตัวผู้เล่นเพื่อไว้แข่งขันในวันนี้แล้วนะครับห้านัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับเซลติกนี่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับชนะฟอลเคิร์ก สี่หนึ่ง ครับชนะอับเบอร์ดีน สองศูนย์ ครับชนะเซนเมเรนไป หนึ่งศูนย์ ครับเสมออัลอาลี หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้อาแจก หนึ่งห้า นะครับสองเกมหลังนี่เกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนไครัตนะครับชนะสามแพ้สองนะครับแพ้เยเรเม หนึ่งสอง นะครับแพ้สโลวานบาติสลาวา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะสโลวานบาติสลาวา หนึ่งศูนย์ ครับชนะอุยตู หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะคูพีเอส สามต่อศูนย์ นะครับฟอร์มการเล่นเกมเหย้าของเซลติกครับถือว่าทำได้ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขานี่ชนะสองจากสามเกมเหย้าในซีซั่นนี้นะครับส่วนไครัตเวลาไปเล่นเกมเยือนของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำผลงานได้ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บไม่มีรายงานจากทั้งสองทีมนะครับพร้อมกันหมดเลยนะครับระบบการเล่นครับจะใช้ระบบ สี่สามสาม เหมือนกันทั้งสองทีมเลยนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากนะครับไครัตถือเป็นทีมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในการแข่งขันรอบคัดเลือกจนถึงเวลานี้เลยนะครับทั้งสามรายการนี้ผลงานไครัตโดดเด่นมากๆนะครับแต่ครั้งนี้ครับอาจเป็นงานที่ยากจนเกินไปนะครับเมื่อต้องเจอกับเซลติกนะครับที่กลายเป็นทีมขาประจำของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสโมสรจากสกอตแลนด์คุ้นชินกับการลงสนามในฐานะทีมที่เหนือกว่าอยู่บ่อยครั้งครับดังนั้นแรงกดดันไม่น่าจะส่งผลมากมายนักนะครับและโรเจอร์ก็คงต้องการสร้างความได้เปรียบ ก่อนที่จะไปเล่นเกมเยือนนัดถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โรเจอร์สั่งลูกทีมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเชียร์เซลติก เอฟ ซี ครับ